ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขาว่าเป็นสายมงคล สายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกกันนะครับ วันนี้ก็นัดกับทีมงานครับ มาออกรอบครับ นี่เราพิกัดครับ น่าจะเป็น ใต้ชลประทานของ บ้านเสียวครับ เบื้องตามพิกัด แต่ว่าทุ่งหน้ากวางครับเมื่อนี้ เอาเจ้าไอคอนมาครับเมื่อนี้ นี่ครับพิกัด หัวอยู่ครับมีปลาติดทงหน้าครับ ตามที่เบิ้ง ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเหนียวแล้วครับนก เถียงหน้าครับ มีอาจารย์หลายท่านอยู่ครับ ที่ มีเตรียมแต่ว่า เพชรจำปาเนี่ยไม่ค่อยมีครับช่วงนี้รู้สึกว่าจะเหนียว พิกัด เหมาะอยู่ครับ นี่ทงหน้าครับนี่ครับ คงอยู่ใส่แถวนี้แหล้วครับ โอ้เหมาะครับกว้างขวางดีครับ นี่นะครับ ท่านสสกำลังใส่อยู่ เอ่ะรอติดตามครับไปเพียงในมีผลงานมุมมือเนี่ย ใส่จวดออก
วันนี้ อดบ่ล้นทนบ่ไหวหลายมือแล้ว บ่ได้ ออกต้อนก ที่แรกว่าสิไปวัดเกาะแล้วบัดนี้หมู่เพิ่นชวนมาทางนี้ก็เลย เอามาลองมันกันนะว่า แถวเขต บ้าน นาเลี้ยงบ่หยัง เพิ่นชวนมามื้อเช้านี่ เอาเจ้าสิงห์หมานมาใส่ไว้ล่ะครับพอดีหัวหน้าสดใสเพิ่นย่างไปบอกว่าเสียงมันคู่เด้ล่ะว่าซั่น บ่แม่นมันติดแล้วบ่ว่าซั่นไปเบิ่งกันนะว่าซั่นมาเบิ่งเป็นหยังน้อบาดที่นี่ว่าซั่นเห็นเป็นตัวนกเด้แม่นตัวนกบ่เนาะบาดเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงมาเบิ่งก่อนเด้อ นี่ล่ะครับ ตัวตนเพิ่นน่ะ บ่ฮู้ว่าเสียงใดดอกหัวหน้าสดใสเพิ่นได้ยินอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ยินดอกข้าแต่ไปใส่นกตัวอื่นอยู่ เพิ่นบอกว่ามาเบิ่งกันนะว่าซั่นน่ะ เสียงมันคู่สู่กันอยู่เด้ว่าซั่น ก็เลยย่างมาเบิ่งนี่ล่ะ ห่วย แม่นของแท้ตัวนี้บัดนี้ขออนุญาตปลดนกเด้อครับ
ได้เวลาร่วมตัวกันแล้วครับเนี่ยมึง สายจวดออก เจ้าคณะว่าดีกำขาว่าท่านเนี่ยเมื่อนี่เพิ่นพามานำเทียม
โอ้
เนี่ยอังสั้นแล้วโอ้ย
ใช่ไว้ที่
เด้
ถึงตะคอนเก่าเขา
ไอ้เอาเพิ่นว่ามีแต่ควันเก่าว่าท่านนี่แหละครับ ท่านผู้กวางว่า เลี้ยงของหวานว่าท่านครับสวัสดีครับ
เล่งของหวานหน่อยครับของหวาน
เออนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นหมานแล้วล่ะนี่ผู้หมานก้อนหมู่ควันกินเขา
ได้กำขาแล้วมันว่า
นั่นล่ะโอ
มือแรงก็สิ้ไปกำขาอ่อนอีกเด้อ
แน่นแล้วเอาไป อันนี้เพชรเล็กดัดกำลัง ทำกับเขาวอยู่
เออ
นี่
ระวัง
เพชรเล็กดัด มันแท้ครับเมื่อเนี่ย
มาแล้ว
ต้มเป็ดที่เก่าแล้วครับเพื่อน
หีท่าบัวก็มีต้นไหม
พุ่นไหมสุดยอดครับ
หีท่าบัวไหม
รอติดตามผลงานครับ
ตาโกมาขนาด
ครับช่วงนี้ก็ ร่วมตัวกันครับ ได้เวลากินเขาแล้วครับนี่ครับ ทีมงานครับสายจวดออก แต่ว่าที่แน่ๆมาแล้วล่ะครับเมื่อเนี่ยเอ้า ขออนุญาตกินเขาแล้วครับช่วงนี้
บุญมาถ่ายคลิปเร็ว ถ่ายอยากฟังคุณว่าบ่
หลังจากกินเขาแล้วครับ มีการย้ายค่ายแล้วครับเปียครับสิไปอยู่ในเมืองมาท่านไปนํ จากค่ายเพชรเชียงยืนที่ไปอยู่ค่าย บ้านโนนตุนเพชรโนนตุนของท่านผู้กองที่พงครับเนี่ย ย้ายค่าย นกหมานเพิ่นว่าแบ่งปันกันไปเลี้ยงว่าท่านนกหมานเอาแต่ว่าเมื่อนี้เพิ่นหมานแล้วล่ะ ท่านผู้กองหมานแล้วเมื่อนี้พุ่นเพิ่นกำอยู่ทางพุ่น
เขาแล้วก็จะไปกำ
เอ้า ช่วงแรงๆจังว่ากันเนาะ สิเป็นไดว่าสิมีเตรียมบ่ ครับเจ้าคณะกำลังไปสิไปกำขาว่าซั่นเอามันมานมื้อนี่เจ้าคณะพามา
กำขาอ่อนเด้อ
<laughs> นี่ล่ะ
ให้ได้กำขาอ่อนเด้อ
เดี๋ยวเพชรจำปาก็สิไปคือกันละกำขา
เอาหลังจากกินข้าวแล้วมันก็มอนกลงนอนหลับไปตื่นหนึง เป็นจังไดบ้างกันนะ บ่แมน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 ตัวไม้โดนเลย บ่แม่นตัวไม้เป็นเด็กน้อย จัดเด็ก จัดเด็กจัดเด็ก จัดเด็กน้อย <laughs> โอ้ยว่าเป็นตัวไม้ไหม เอาเด็กกับเด็ก มักแต่แท้เด็กน้อยนี่จบคลิป
ครับค่ายเพชรเชียงยืน ว่าได้ลูกมันว่าท่านว่า เอานกลงครับ4 โมงกว่าๆนี่ล่ะ ห่วยมันลูกบักอ้างกันทีที่อกตาล โอ้จนว่าเลือดแห้ง
ขายิ่งใหญ่ว่ะ
ติดตะข้าวกินเข่าวที่ใดวะ ฮะมีแต้มคือเก่า
คิดว่า
ลูกบักอ้างกับว่าจัก
มีอ่างสองกุกอยู่นี่ใส่หาควม
เอาให้ผู้เฒ่าไปใส่อั่นตุ่มว่างมันหลายอยู่ ผู้เฒ่าไปเลี้ยง
เอาถุงมาเอา
เดี๋ยวปลดออกก่อนโอ้ขาใหญ่นะนก
ขาใหญ่ว่ะ ดำปื้อ
มีสองแต้มมือเก่าละมือนี่ก็ได้ โอ้ยบาดเนาะติดตะโดนเนาะ
ปีก
ฮะเจ็บแต้มคือเก่าค่ายเพชรเชียงยืน
ปีก
หมานคือเก่าครับผม